17 ปี แมตช์ที่ 22 อธิรุธ อุ่นวัฒนานุกูลและแทนคุณเศรษฐประเสริฐจากบ้านหนองหยอก กับเศรษฐนันท์ตั้งจิตโยคีวะจากบอยส์คลับและพุทธิเมธเสนกันทาจากสปิริตบายมณีพงศ์ กรรมการผู้ตัดสินคุณธนพจน์จันทุม กรรมการกำกับการส่งลูกคุณดวงใจสิริวัฒนาสิน สนามที่ 3 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปี แมตช์ที่ 24 ภูพัฒน์สุยวารีจากนอร์ทอีสต์อะคาเดมี่และราชคุณอามาตย์จากเทศบาลเมืองท่าข้าม กับพัฒน์มัดสันเทียจากกรานูล่าและแทนคุณเทียนจันทร์จากโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัย กรรมการผู้ตัดสินคุณปริยากรกีฬาวิทย์ กรรมการกำกับการส่งลูกคุณพนัส ณ ระนอง
การแข่งขันระหว่าง วีระพงศ์ รุณจัตตุ SISC เจอกับ เจษฎากร เลิศวิริยจิตต์ เจษฎากร วีระพงศ์ รุณจัตตุ SISC
พร้อมเล่น การแข่งขันระหว่างวีรพงษ์ ลุนจัตุ SISB International Badminton กับ เจษฎากร เลิศวิริยจิต สาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านขวา กับอดิศักดิ์ ประเสริฐเพชรมณีและสรัล รักเจริญบ้านทองหยอดด้านซ้าย อดิศักดิ์ ประเสริฐเพชรมณีส่งให้เจษฎากร เลิศวิริยจิต 0 เท่า เล่นได้ เปลี่ยนส่ง 1-0 2-0 เปลี่ยนส่ง 1-2 เปลี่ยนส่ง 3-1 ส่งลูกเสียสูงเกินไป เปลี่ยนส่ง 2-3 3 เท่า เปลี่ยนส่ง 4-3 เปลี่ยนส่ง
คู่ต่อไปในสนามที่ 1 หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า
4 เท่า
19 ปี แมตช์ที่ 2 ปัญชีวาทรัพย์กาญจนาและชุติมนต์ธีรกุลวิจารณ์จากบ้านทองหยอด กับปวิชยาจุนมนโทและปานิสาพวงสวัสดิ์จากบอยส์คลับ
เปลี่ยนส่ง
กรรมการผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองบาง
5 4
กรรมการกำกับการส่งลูกคุณดรุณีมาสมพงศ์ ขอให้นักกีฬาที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศทุกคน
6 4
เตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยเท่านั้น เพื่อติดต่อรับเงินรางวัลในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ขอให้นักกีฬาที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศทุกคน เตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
เปลี่ยนส่ง
สำเนาหน้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยเท่านั้น
5 6
เพื่อติดต่อรับเงินรางวัลในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
6 เท่า ดีครับ 7 6 เปลี่ยนส่ง 7 เท่า เปลี่ยนส่ง 8 7 เปลี่ยนส่ง 8 เท่า 9 8 ไม่ฝ่าไม่ฝ่าดูอยู่ดูอยู่
คู่ต่อไปในสนามที่ 8 หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปี แมตช์ที่ 4 ชรันดาเจริญกุลจากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี
10
และปัญญินีเทพนรงค์จากสปิริตบายมณีพงศ์
8
กับอัศดาพรกระโจมทองและภาชินีภูจอมรัตน์จากบ้านเด็กธรรมรักษ์ กรรมการผู้ตัดสินคุณณภสิทธิ์กิติยานทรัพย์
เปลี่ยนส่ง 9
กรรมการกำกับการส่งลูกคุณสุวิจักรสอนชัย
10 10 เท่า เปลี่ยนส่ง 11-10 พัก สนาม 4 20 วินาที สนาม 4 20 วินาที 11-10 เล่นได้ 12-10 เปลี่ยนส่ง 11-12 12 เท่า เปลี่ยนส่ง 13-12 14-12 เปลี่ยนส่ง 13-14 14 เท่า
ไปเลยครับ
15-14 เอาใหม่ เปลี่ยนทรง 15 เท่า ดีครับ เปลี่ยนทรง 16 15 17 15 18 15 19 15 เปลี่ยนทรง 16 19 17 19 18 19 เสีย เปลี่ยนทรง 20 เกมพอยต์ 18 เปลี่ยนทรง 19 20 20 เท่า เปลี่ยนทรง 21-20 เกมที่ 1 อดิศักดิ์ ประเสริฐเพชรมณีและสรัล รักเจริญเป็นฝ่ายชนะ 22-20 ประเสริฐ อดิศักดิ์ ใครรับ
สบายไม่หรอก แล้วเวลารับอะรับตอนแรกก็ดีนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เกมที่2 0 เท่า เล่นได้ เปลี่ยนทรง 1-0 2-0 เปลี่ยนทรง 1-2 2 เท่า 3-2 4-2 เป็นไร เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเลยครับ 5-2
คู่ต่อไปในสนามที่ 5 หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปี แมตช์ที่ 6 โชติรสลาเลิศจากเทศบาลเมืองชลบุรี
6-2
และประวัติรักสีขาวจาก SM แบดมินตัน กับนุชยาดาพักสุวรรณจากสายไหมแบดมินตัน และพิชยาภาภูยาดาวจากเกตแก้ว กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐวุฒิเผ่าภูเขียว กรรมการกำกับการส่งลูกคุณธีรพลแสงทอง
7-2 ขอบคุณครับ ครับพอแล้วครับขอบคุณครับ พร้อมเล่น 8-2 เปลี่ยนทรง 3-8 4-8 เปลี่ยนทรง 9-4 10-4 เปลี่ยนทรง 5-10 6-10 เปลี่ยนทรง 11-6 พัก สนาม 4 20 วินาที สนาม 4 20 วินาที เจษฎากรรับ 11-6 เล่นได้
คู่ต่อไปในสนามที่ 2 หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปี แมตช์ที่ 5 ทิติพรกล่อมโยงจากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี
12-6 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
และณัฐนิชาจตุพนาพรจากสปิริตบายมณีพงศ์ กับสุทธินีดอนสุนทรวงศ์และพัชนนท์ไลสวนจากบ้านทองหยอด กรรมการผู้ตัดสินคุณลิขิตดอนจันไพร
13-6
กรรมการกำกับการส่งลูกคุณอรินทร์นินสกุล
เปลี่ยนทรง 14-6 พร้อมเล่น 15-6 16-6 เปลี่ยนทรง
คู่ต่อไปในสนามที่
7-16
6 หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีแมตช์ที่ 7 พยิดามหายศปัญญาและสิริยานิสาวัยอารยาโพชฌงจากสิริบายมณีพงศ์ กับกันติชาลูกอินจากศรีราชาอารีนาและลมิดาอุสานนท์จากวีแม็ก badminton คลับ
เปลี่ยนทรง
กรรมการผู้ตัดสินคุณสุเทพพินโยสวัสดิ์สกุล
17-7
กรรมการกำกับการส่งลูกคุณเกริกเกียรติโกลากุล
18-7 เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนทรง 8-18 เปลี่ยนทรง 19-8 20 match point 8เกม ผลการแข่งขัน อดิศักดิ์ ประเสริฐเพชรมณีและสรัล รักเจริญเป็นฝ่ายชนะ 22-20 21-8